สวัสดีครับ
อีกมิติหนึ่ง
ก็กลับมาพบกับนายแบงค์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลก
กับเกม
Sword Art 3D ข้าคือทิฟฟานี่ เริ่มต้นได้ณบัด
โอ้ยเสียงก็กับเกม Art for Sword ก็คลิปนี้จะมาแนะนำเกม หรือมารีวิวนั่นเองก็ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างน่าสนใจ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเซิร์ฟกัน เนื่องจากผมเริ่มเล่นให้ดูเลย เพราะผมไม่ค่อยได้เล่น นี่อัดรอบที่3แล้ว เสียงไม่มีปิดเสียงเอฟเฟกต์ติดลิขสิทธิ์ ภาพเบลออีกเพราะว่าผม
มาเรียนร่ายรำกระบี่กับข้าเถอะ
การ อัดมีปัญหาหน่อย ก็ มีทั้งชีพสาว
มาเรียนร่ายรำกระบี่กับข้าเถอะ
โอ้โห นักดาบสาว แม่มดก็เวทมนต์แหละ ป้องกันอนาคต นักล่าบ้าเลือดก็ผมเอานี้แล้วกัน สวยกว่าเยอะ ภาพมีปัญหาก็ขออภัยด้วยใน ขณะนี้ก็เสียงอาจจะเงียบๆ ก็จะเป็นใช้เอฟเฟกต์แล้วกัน มันลิขสิทธิ์เสียง มาดูกัน แต่เท่าที่เกมนี้มีเนื้อไฟล์ประมาณ 400 นะ ผมจำไม่ผิดลืมดูอีกแล้ว น่าสนใจ เอฟเฟกต์หนึ่งก็เนี่ย 1 2 3 มันเหมือน มันให้ มีตัวแรก ไอ้ตัวเลือก 1 skill ได้ยิงทำได้หลายแบบก็น่าสนนะ ผมว่า เกมนี้มีมุมมอง ประมาณไหน ผมว่า มันก็กึ่งๆเนี่ย อย่างบอสเงี้ย ก็มีแบบอย่างนี้อีก ผมจะอธิบายยังไงดี ภาพก็น่าสนใจไม่ใช่น้อย ผมก็จะให้ดูประมาณสัก2ดันละกันนะ ว่าเป็นยังไง เกมนี้ก็มีเนื้อหาประมาณมีระบบ auto dungeon เอ้ยไม่ใช่ดิ dungeon ไอ auto quest ให้ ก็เราไม่ต้องเดินค้นหา นะแต่เกมนี้รู้สึกมีแต่ dungeon ไม่ได้ออกไปตีมอน นะครับก็ขออภัยด้วยติดติดขัดขัดไม่ได้อธิบาย ก็ดูไปเชิงๆแล้วกันนะครับ ก็กราบขออภัยด้วยนะที่นี้
โลกใบนี้
มันดูเหมือนเด็กๆภาพไม่สวยก็ขออภัยด้วย อ้าวหมุนติ้วเป็นไรอีกเน็ตหาย หรือกะไร เดี๋ยวสักครู่นะครับ กลับมาปกติละ เน็ตหายอีก เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนเน็ตกันอยู่ ภาพมันก็ใช้ได้นะพูดถึง ถ้าผมว่าบอกว่าแหลกไหมมันก็ไม่ค่อยแหลกนะพื้นที่สำหรับ เล่นน้อยๆคน มีพื้นที่ไม่มากหน่วยความจำ นะทำไมอัดรอบนี้เน็ตหายเนี่ย ผมอธิบายไม่ถูกเลย ใส่ ก็เหมือนเครื่องราง อัพ พวกอะไรต่างๆเนี่ยปกติ โอ้ยทำไมมันเยอะแยะวะเนี่ย ก็มาดูเชิงกันแล้วนะครับก็ปลดเลเวลแล้วกันมันส่วนใหญ่ก็เป็น dungeon ลง dungeon อย่างเดียวมั้งผมว่า ผมไม่ค่อยได้เล่น โอ้มีกระโดดงี้ด้วย ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าไม่ชอบติแต่ตรงไหนก็ บอกกันได้นะ ผมก็พยายามที่สุดแล้วผมเล่นอื่นเลย แก้ไขภาพอะไรอีกงงมาก อัดกระตุกกระตักอุตส่าห์ใส่เสียงเข้าไปก็ ยังมีปัญหาอีก เฮ้ย auto ได้ด้วยเหรอ อ๋อเลเวล10 auto น่าสนใจมาก แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไง เฮ้
ความตายของเจ้าทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น
นี่หรือ เดี๋ยวดูกันที่เลเวล ดูเลเวล10กันแล้วกัน ก็ ว่าจะให้ดูว่ามัน auto จริงหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็เวล10กันแล้วมาดู auto เป็นยังไงก็แสดงว่าเกมนี้ก็มีระบบ AI เหมือนกัน นะครับก็ โอ้ยหาเอ้ย เล่นอย่างนี้เลย เกมนี้มีระบบ AI ก็ ถ้าคนสนใจก็สามารถโหลดได้นะครับก็ ฝากกันกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ช่วยไลค์ช่วยแชร์ ผมก็จะตอบคอมเมนต์บ้างก็ ไม่มีแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ